Forward to the end of the day, what you say? You and me, just forget about the past, throw it in the trash, what you say? You and me, live the life we never had, like we're never going back.
สวัสดีครับ วันนี้
เราก็จะมาประกอบคอมนะครับเริ่มจากตัว CPU ก่อนเลย CPU ตัวนี้นะครับจะเป็น Core i5 นะครับ Gen 10 นะครับ รหัส 10500 นะครับ การ์ดจอในตัวนะครับ อันนี้นะครับเมนบอร์ดนะครับ ยี่ห้อ MSI นะครับ เป็น MSI B460M Pro นะครับ VDH Wi-Fi นะครับ ก็คือจะมี Wi-Fi ในตัวนะครับ ตัวนี้แล้วก็เป็นรุ่นราคาประหยัดนะ ต่อไปก็คือ Power Supply หนักมาก Power Supply นะครับ Corsair Series CV นะครับ 450 นะครับ ก็คือ 450 วัตต์นะครับ ต่อไปนะครับก็กอง Hard Disk นะครับแล้วก็มาถึงพระเอกของเรานะครับ เคสนะครับ รุ่น Tsunami นะครับ Coolman นะครับ ที่มีชุดน้ำแถมนะครับ ชุดน้ำนะครับที่มันแถมมากับเคสนะครับเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเมนบอร์ดนะครับกับ CPU นะครับแล้วแกะออกมาเลยนี่นะครับ นี้จะมีอันนี้เขาเรียกว่าพลาสติกกันไฟฟ้าสถิตนะครับนะครับ ไปนะครับก็คือ CPU ของเรานั่นเองนะครับ นี่ เอ๊ะ อ๋อ นี่นะครับว้าอ๋อ นี่ครับตัว CPU แค่นี้เองนะครับ มุมตรงนี้นะครับ นี่ มุมตรงนี้ มันจะมีมุมสามเหลี่ยมอยู่นะครับ ให้มันมาอยู่ที่มุมตรงที่เป็นจุดเหมือนกันนะครับ มันจะมีจุดเดียวนะครับ จุดสามเหลี่ยม แล้วก็ใส่ไปเลยครับ แอบดูนิดนึงนะครับ ให้มันเข้าล็อกนะครับพอมันเข้าล็อกแล้วนะครับ ก็ปิดเลยครับทำการปิดนะครับ โดยการดูนะครับ งัดลงนะครับ แล้วก็บีบดันลงไปนะครับ แล้วตัวนี้มันก็จะเด้งออกมานะครับ ตัวที่ปิดอยู่นะครับ มันก็จะเด้งออกมาเลยนะครับปึ๊บนะครับใส่ที่เคสนะครับทำการแกะเลยนะครับ อันนี้นะครับประกอบคอมครั้งแรกมันอีกนะ แกะอย่างนี้เลยนะครับ ต่อไปจะเป็นการจัดสายไฟนะครับ นี่นะครับจะเป็นตัว ไฟเลี้ยงพัดลมข้างหน้านะครับ แล้วก็เอามาเสียบต่อกันนะครับ ให้มันต่อๆกันไปต่อไป เสียบแบบนี้เลยครับ เสียบต่อๆกันแบบนี้เลย ประมาณนี้นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น ชุดน้ำของเรานะครับ ที่แถมมากับตัวเคสตัวนี้นะครับ ชุดน้ำนะครับ แบบ ครับ แล้วก็มาเน้นให้มันแน่นขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ดึงอันนี้ออกนะครับ ดึงอย่าลืมดึงนะครับ ก่อน
ใส่ซิลิโคนนะครับ ปกติแล้วใส่ เท่าเม็ดถั่วเขียวก็พอนะครับ ผมจะบอกว่าชุดน้ำนี้ใส่ยากมากเลยครับผม มันมีทริคสำหรับการใส่นะครับ ก็คือยึด backplate ด้านหลังของชุดน้ำให้อยู่กับตัวบอร์ดก่อนนะครับ
นะครับ แล้วก็ขยับนิดนึงนะครับ ขยับให้ซิลิโคนมันไล่อากาศออกนะครับ ขยับแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ลงไปเลย <laughs> สูมือคือดอก แล้วก็ หมุนทีละด้านนะครับ ให้มันทีละด้านเลยนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ ดึงมันลง
ค่ะสำหรับนี่นะคะก็จะเป็นแรม HyperX DDR4 ค่ะ เมื่อใส่รวมกันนะคะ ก็จะเป็น 16 กิกนะคะสำหรับขั้นตอนวิธีการใส่นะคะ ก็จะเป็นดังนี้ ค่ะสำหรับวิธีการใส่แรมนะคะ จะใส่แบบช่องเว้นช่อง เพื่อให้แรมนะคะวิ่งแบบ Dual Channel ค่ะ สำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นหน่วยเก็บข้อมูล SSD Solid State NVMe M.2 ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำเหมาะสำหรับการเล่นเกม มีความจุอยู่ที่ 500 กิกะไบต์ซึ่งมีความเร็วในการอ่านเขียนสูงมาก แล้วเรามาดูวิธีการประกอบได้ค่ะ ค่ะสำหรับ SSD ตัวนี้นะคะ จะมีความร้อนสูงมากนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจึงมีซิงค์เพื่อระบายความร้อนของ SSD ซึ่งหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ
การ์ดจอหรือกราฟิกการ์ดนะคะ จะเป็นหน่วยประมวลผลภาพของคอมพิวเตอร์ ซึ่งการ์ดจอที่เราได้มานะคะ เป็นของค่าย NVIDIA GeForce RTX 3060 RAM 12 GB DDR6 จะเป็นไซส์ ITX ค่ะ มีพัดลมตอนเดี่ยว วิธีการประกอบเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เวลาเราใส่เราก็ใส่ให้มันสุด ดันให้มันสุดให้มันได้ยินเสียงแก๊กแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำการเสียบสายไฟเลี้ยงนะคะ ซึ่งสายไฟเลี้ยงนะคะ มาจาก power supply นะคะ ซึ่งมันจะมี 8 พินนะคะ เวลาเราเสียบเราก็เสียบเข้าไปเลยนะคะ ให้ตรงช่องมันนะคะ แล้วเวลาเสียบเสร็จจะได้ยินเสียงแก๊กเหมือนเดิมนะคะ เป็นการเสร็จเรียบร้อยค่ะ พอเราขันน็อตเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ backplate กลับเข้าที่เดิมค่ะ